อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูคุกกี้คอร์นเฟลกที่กรอบหอมอร่อยเคี้ยวเพลิน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากใส่เนยสดชนิดเค็มลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและน้ำตาลไอซิ่ง ตีจนขึ้นฟูแล้วใส่เกลือป่นเสริมไอโอดีน ไข่ไก่ แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบ ผงฟูและเบกกิ้งโซดา ตีให้เป็นเนื้อเดียวกัน บีบลงในถ้วยพิมพ์ โรยด้วยลูกเกดดำและลูกเกดสีทอง คอร์นเฟลกอบกรอบ จากนั้นนำคุกกี้เข้าอบที่อุณหภูมิ 175 องศาเซลเซียส นานประมาณ 10 นาที หรือจนกระทั่งเหลืองกรอบ พักไว้ให้เย็นสนิท พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคุกกี้คอร์นเฟลกคุณผู้ชมสามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลย ไม่ว่าจะทำกินเองที่บ้าน หรือจะทำขายเป็นรายได้เสริม เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยเลยค่ะ